นะครับมาดูกันนะครับนะว่าการรับประกันของเรานะครับบอกเลยว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแน่นอนนะครับสำหรับรถยูทนะครับเนาะรถยูทเนี่ยรถมือสองนะครับไม่มีใครนะครับกล้าประกันช่วงล่างเพราะเนี่ยมันจุกจิกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับรถบางทีนะครับตอนอยู่กับเรานะครับมันไม่เสียมันไม่ขาดนะครับเนาะพอออกไปวิ่งสักพันโลสองพันโลหรือไปวิ่งตกหลุมแรงๆนะครับอย่างยางเบ้าโช้คอย่างเงี้ยมันขาดนะครับนะนี่รถวิ่งออกไปสามเดือนแล้ววิ่งออกไปหลายพันโลแล้วก็มาเราก็ซ่อมฟรีนะครับเนาะฟรีทุกค่าใช้จ่ายอย่างคันนี้นะครับนะรถตู้ตอนออกไปก็ปกตินะครับไปวิ่งไปใช้งานมาลูกปืนล้อแตกก็เปลี่ยนใหม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเรามีช่างนะครับเรามีหน่วยงานบริการก็ทำให้นะแต่ถ้าลูกค้าไปทำกันเองอ่ะมันจะแพงครับเราก็เลยทำให้ไปเลยนะครับจะได้จบนะครับเนาะเข้าใจง่ายๆเลยนะครับซื้อรถกับเรานะครับเราประกันให้ไปเลยนะครับนะทุกชิ้นส่วนนะครับเนาะเสียซ่อมไม่เสียไม่ซ่อมเสื่อมไม่ซ่อมเอาชัดๆเลยนะครับนะแบบนี้นะครับนะใครดูรถไม่เป็นซ่อมรถไม่เป็นไม่ต้องกลัวนะครับซื้อรถกับพี่พี่ดูแลนะครับทุกชิ้นส่วนไว้ใจเราได้นะครับโตรถดีขอเรานะครับเป็นหนึ่งในใจคุณก็พอโตรถดีชื่อนี้ไม่ทำรถย้อมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ